بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ฮัจญ์คือโรงเรียนฝึกมารยาทหรือว่าสอนมารยาทสำหรับผู้ศรัทธาได้เป็นอย่างดี เพราะว่าการทำฮัจญ์คือการไปรวมตัวกันที่บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากทั่วทุกสารทิศมินกุลลิฟัจจินอามีก มาจากต่างภาษาต่างเชื้อชาติหลากหลายเผ่าพันธุ์มารวมอยู่ในสถานที่เดียวกันเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺได้กล่าวในอัลกุรอานซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลฮัจญุอัชฮุรุมมะอลูมาตฮัจญ์นั้นเป็น เดือนอันเป็นที่รู้จักกันก็คือ เริ่มตั้งแต่เดือนชะวาลซุลกอดาแล้วก็10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ฟะมันฟะรฎฟีฮินนัลฮัจญ์ดังนั้นใครก็ตามที่เริ่มต้นทำฮัจญ์แล้วฟะลารอฟะซะ วะลาฟุซูกะ วะลาจิดาละฟิลฮัจญ์ก็จะไม่มี ฟะลารอฟะซะไม่มีการ หยาบโลนหยาบคายทะลึ่งตึงตังต่างๆวะลาฟุซูกะ และไม่มีการฝ่าฝืนทำบาปทำความชั่วต่างๆวะลาจิดาละฟิลฮัจญ์และไม่มีการโต้เถียงกันคำว่าไม่มีเนี่ยมันให้ความหมายลึกซึ้งกว่าคำห้ามอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าห้ามลามกอนาจารห้ามฝ่าฝืนห้ามโต้เถียงกันทั้งที่ห้ามโต้เถียงกันในการทำฮัจญ์นี่แหละแต่เราบอกว่าใช้คำว่าไม่มีคำว่าไม่มีนี่หมายถึงว่าถ้ามีเกิดขึ้นแสดงว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งจากการทำฮัจญ์หรือฮัจญ์จำเป็นจะต้องมับรูรแปลว่าบริสุทธิ์จากสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะช่วงเทศกาลฮัจญ์ไม่ว่าจะเป็นวันที่9ที่วุกุฟทุ่งอาราฟะห์วันที่10ค้างแรมที่มุซดะลิฟะห์ในค่ำคืนในวันที่10แล้วก็ วันที่10กลับมาที่มีนาความเสาร์หิน11 12 13เป็นวันแห่งการรำลึกถึงอัลลอฮ์วันที่อยู่ที่มีนาเป็นต้นนะมันเป็นการฝึกฝนมารยาทการนอนเราต้องนอนแบบ ที่แคบๆร่วมกับผู้คนจำนวนมากการ เข้าห้องน้ำก็ต้องต่อแถวกันหาจังหวะเข้าอย่างดีต้องอดทนในการรอคอยการวางแผนที่จะเข้าห้องน้ำอาหารการกินก็อาจจะไม่ถูกปากเหมือนกับกินที่บ้านหรือกินที่โรงแรมใช่ไหมฮะแล้วก็ การอยู่ร่วมกันกับพี่น้องมุสลิมช่วงที่อยู่มีนาเนี่ยอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนให้เราได้ฝึกมารยาทอัลลอฮฺบอก วัซกุรุลลอฮ์ฟีอายามินมะดูดาตจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ในวันอันเป็นที่ ถูกนับไว้วัซกุรุลลอฮ์ฟีอายามินมะดูดาตก็คือ11 12 13เดือนซุลฮิจญะห์หรือว่าวันตัชริกนั่นเองอัลลอฮ์บอกว่าฟะมันตะอัจญะละฟีเยามัยนิฟะลาอิสมะอะลัยนอกจากเป็นวันที่รำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วเรายังบอกต่อไปว่าดังนั้นใครก็ตามที่รีบคืออยู่ที่มีนาแค่2วัน ไม่มีความผิด หรือจะอยู่มีนา3วันก็ไม่มีความผิด ลิมันอิตตะกอสำหรับคนที่ยำเกรงหมายความว่ายุคก่อนสมัยยุคยาฮิลียะห์เขามีการทำฮัจญ์นะก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมาปรับปรุงรูปแบบฮัจญ์เนี่ยให้มันสอดคล้องกับหลักการที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดสมัยก่อนคนทำฮัจญ์มีคนที่อยู่มีนา2วันจะบอกว่าคนที่อยู่3วันเนี่ยทำผิดบาปคือมองว่าตัวเองเนี่ยดีกว่าคนที่อยู่ที่มีนา3วันจะมองคนที่อยู่มีนา2วันเนี่ยทำผิดทำบาป อัลลอฮ์จึงประทานอายะนี้ลงมาว่าวันแห่งมีนาเป็นวันรำลึกถึงอัลลอฮ์และเป็นวันที่จะคิดถึงพี่น้องมุสลิมในแง่ดีคิดว่าไม่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นนี่เป็นมารยาทที่ถูกปลูกฝังที่ถูกสอนให้ปฏิบัติในช่วงที่อยู่มีนาดังนั้นใครไปทำฮัจญ์ในปีนี้หรือใครเคยไปทำฮัจญ์มาแล้วจำเป็นจะต้องรำลึกถึงเป้าหมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติให้มีการทำฮัจญ์เพื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์และเพื่อปรับปรุงมารยาทที่ดีกับเราโดยเฉพาะปฏิบัติกับคนที่เป็นพี่น้องมุสลิมคนอื่นอย่าดูถูกคนอื่นนะฮะแม้ว่าเราอาจจะมีความดีบางอย่างก็ตามแต่คนอื่นเขาอาจจะดีอาซาอายะกูนูค็อยรอมินฮุมมีซูเราะห์อัลฮุญุรอตที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของมารยาทของผู้ศรัทธามารยาทระหว่างเขาผู้ศรัทธากับอัลลอฮ์กับรอซูลของพระองค์กับบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันและกับบรรดามนุษยชาติทั้งหลายเนื้อหาซูเราะห์นี้เนี่ยถ้าใครสนใจเพิ่มเติมนะฮะผมทำหนังสือเล่มนี้มาทำคู่กับภรรยาผมแล้วก็ทำมาเป็นบทความเป็นบทใคร่ครวญนะ ฮะแล้วกุรอานเนี่ยแยกสีแยกคำทั้งหมด18อายะห์ด้วยกันเนื้อหาเนี่ยน่าสนใจมากๆทำเป็นแบบปกแข็งสีสีทั้งเล่มและภรรยาผมที่ใช้นามปากกาว่าพี่หนูดีเนี่ยก็มาร่วมเขียนในหนังสือเล่มนี้ด้วยถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ราคารวมส่งเนี่ย 1,740 บาทก็คือหนังสือทำแบบสีสีหนาพอสมควรถ้าใครสนใจตอนนี้ยังได้ราคาโปรนะพี่น้องพิมพ์คำว่าสนใจได้ราคาพิเศษ1350พี่น้อง CF 1350ยังได้ราคานี้อยู่ตอนนี้หนังสือกำหนดออกตอนนี้อยู่เข้าโรงพิมพ์เรียบร้อยแล้วอัลฮัมดุลิลละห์กำหนดออกเนี่ยปลายเดือนมิถุนายนถ้าใครสนใจตอนนี้ยังได้ราคาโปรนะหนังสือออกแล้วก็จะอยู่ในราคา1690รวมค่าส่งอีก50 บาทถ้าใครสนใจพี่น้อง CF มาได้เลยตอนนี้หนังสือเกี่ยวกับมารยาทผมเขียนบทหนึ่งภรรยาเขียนอีกบทหนึ่งนะฮะแล้วก็มีบทที่เขียนร่วมกันก็คือหนังสือรวมแล้วเนี่ยมันหนาพอสมควร300กว่าหน้าด้วยกันนะครับถ้าใครสนใจพี่น้อง CF มาได้เลยนะราคาเต็ม1690ตอนนี้ราคาเปิดจองล่วงหน้า1350ใครสนใจ CF มาได้เลยครับหนังสือจะช่วยทำให้เราเนี่ยเห็นหรือสอนเราเกี่ยวกับมารยาทของผู้ศรัทธาที่ควรปฏิบัติโดยนำเอาหลักการล้วนๆเนี่ยจากอัลกุรอานเนื้อหาที่แบบว่าน่าสนใจมากๆไม่ควรพลาดสำหรับคนที่เป็นแฟนเพจ Baan Muslim CF มาได้เลยครับ1350 อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์